ที่วัดอะไรไทยอาทิตย์
อืม
เนี่ยอาจารย์เอามาให้ โตแล้ว
อันนี้คืออันนี้ทำเหลือไว้หรือว่าอะไร
เผื่อ เออเผื่อไว้ ชอบชอบมันมีงานเล็กๆอ่ะที่จริงทำงานใหญ่เลยคนชอบชอบงานเล็กๆเพราะงานเล็กๆมันเหมือนสเก็ต
จริงๆเราชอบงานเล็กๆมากกว่า
เพราะว่างานเล็กๆมัน มันจะ มันจะเหมือน
อันนี้คือที่ไหนวะเนี่ย
ตอนนี้ตอนพักอยู่จรัญสามเก้า
อันนี้ด้วยปะ
เออคนละฤดู
อืม
จัดหุ่นที่บ้าน
อ๋อไม่ใช่งานเรียนเหรอ
ไม่ใช่งานเรียน คือตอนมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆมันจัดหุ่นกันเขียน
อืม
มันนิ่ง หลายชิ้นเหมือนกัน
เขียนโจทย์หรือว่าอะไร
เขียน ถ้ามีชื่อก็เขียนชื่อไป
บนความเชื่อวิถีไทย
หุ่นมันเป็นเรื่องความเชื่อพอใส่มันดูเหนือจริงนิดหน่อย
คือมึงไม่ได้แคร์ว่าเออสีที่สดกว่าจำเป็นจะต้องเป็น ส่วนที่เด่นกว่าใช่ไหม
เออ แค่ ใช้เพื่อคัด คัดของฟอร์มของ
คือคัดส่วนที่เข้มให้มันโดดขึ้นมา
เออ เออในการคัดใส่เรื่องราวขึ้นมา
เป็นข้อมูล
เก็บไปเรื่อยๆรูปไหนจะมาใช้ เก็บไปเรื่อยๆ งานที่เขา
อ๋ออันนี้คือรูปเพื่อนที่
เออที่เอามาเป็น ข้อมูล ถ่ายมันนิ่งๆกันตอนนั้น
<laughs> ไอโต
อืม
อืม เก็บเป็นระเบียบเดียว
อืมไม่งั้นเวลาจะเขียนเนี่ยจะจะเขียนเพิ่มก็
แล้วเมื่อกี้
หาง่าย เขียนบนรถรู้สึกนะ
<laughs> เขียนบนรถเหรอ
เนี่ยช่วงที่อยู่จรัญสามเก้า ไอ้พวกนี้มันจะ ทำแล้วมันมัน มันได้ทั้งนี่แล้วก็ความจำเราจะดึงอะไรออกมาใช้ มันก็
อ๋อ
มันฝังไปในความทรงจำไปแล้วเวลาจะดึงอะไรมาใช้มันก็ง่าย
คือเหมือนวาดวาดเป็นการเรียนรู้
แค่ เออพอวาดพอวาดไปมันก็บันทึกสมองมันก็บันทึกมาแล้ว อย่างนี้แบบนี้
ก็
ในงานแบบนี้ก็เอามาใช้เยอะอยู่เหมือนกันอย่างอันนี้ กับรูปนั้นนะ
อ๋อ
แค่ อันนี้เรื่องราวจะเป็นลึกไปแล้วก็เป็นบ้านของคนแต่เราแค่ระยะหน้าแล้วไปต่อด้วยน้ำตกน้ำตกระยะหลัง ใช้เยอะนะ งานสเก็ต
อืมสเก็ตพวกนี้อย่างอันเนี้ย ใช้เวลานานปะ รูปรูปหนึ่ง
บางชิ้นก็นานนะ บางชิ้นก็เร็ว
ชั่วโมง
ก็ประมาณนั้น ไม่ถึงบางครั้งก็ไม่ถึงบางครั้งก็ถึง ก็เรื่อยๆพอพอเหนื่อยก็ รีบจบเนี่ยอย่างนี้ก็ทำมิชชิ่งไปเลยรู้สึก แต่เพจหายนะตัวนี้ ได้มันแค่ไม่กี่ก๊อปปี้
อืม
ได้ก็ใหญ่มันมันไม่นิ่ง
อืม
นี่ก็ที่มอ
อืม
นี่ที่บ้าน
อันนี้อันนี้คือท้องฟ้า
ทุ่งนา เออทุ่งนา อันนี้จะเริ่ม อารมณ์มีอารมณ์เนี่ยหลายหลากหลายอารมณ์เปลี่ยนก็สเก็ตอีกแบบอารมณ์นิ่งก็อีกแบบนึง อย่างอารมณ์มันคนละ
อืม
นิ่งก็พวกงานที่ เส้นละเอียดละเอียด เนี่ยไม่แบบเนี้ยจะ ก็นิ่ง ระยะหนึ่งอะ
อืม
แต่ไม่ถึงกับเนี้ยบ งานส่วนใหญ่ เนี่ย ชอบหลักๆจะเป็นงานชมพวกแบบเนี้ย
อืม
อีอย่างงานแบบนี้มันเขียนสด ไปเขียนในนี่ตอนกลับตอนกลับบ้านที่นคร
นี่อะไรเป็นโพรงไม้ปะ
เออเป็นเอาไม้แล้วมีเป็นไม้ปรสิต ที่เกาะอยู่ทำต้นไม้
อ๋อ
นี่ที่หน้าบ้านที่ใต้
บ้านที่ใต้มึงเป็นไงวะ
คือคือชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็นี่จะเป็นมุมมุมที่ชอบชอบอยู่กับมันอ่ะนี่จะเป็นมุมอันนี้ล้าวเป็ดที่บ้าน ช่วงแรกๆอันไหนไม่มีเวลา จบจบไม่ได้
อืม
เอาเท่าที่พอจำได้ที่ได้อันนี้อันนี้รู้สึกก็เคยเอามาใช้แล้วต้นเนี่ย
อืม
ได้สักต้นมันก็คุ้มแหละแค่เวลาแป๊บนึง
อืม
รูปนี้ใช้บ่อยมาก ใช้ทั้งนี่ ทั้งใบไม้อะไรแบบนี้
คือเป็นรูปหนึ่งที่มีประโยชน์
ใช้ขยายมาสามครั้งแล้วรู้สึก แต่ไม่ใช่รูปซ้ำกันนะขยายขยายของรูปนี้จริงๆอ่ะ
อืม
ตอนทำลิโท ลายมือหลากหลาย
อืม นี่คือ meeting หมดเลยเหรอ
อืม ส่วนใหญ่ยังไม่มีเวลา meeting จะได้แค่แป๊บแป๊บแป๊บ ก็เป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งถ้าอยากได้งาน ต้องรีบ
มันมีเวลาว่างขนาดขนาดไหนอ่ะ
เป็นพุ่มเป็นพุ่ม ไม่อะต้องทำเร็วๆอันนี้
อืม
อันนี้จะเร็วนะ บางครั้งแป๊บแป๊บแล้วก็มาต่อแป๊บแป๊บแล้วมาต่อ พอว่างแล้วหยิบมาว่างแล้วหยิบ
อืม
ลายมือก็เออลายมือก็
นี่ก็วัดเขาลังหมดเลยวะ
ต้นไม้เป็นออกป่าแห้งอะที่นั่น จะไม่ค่อยปกติที่คุ้นเคย บรรยากาศแห้งๆอ่ะ แต่มันก็เจออะไรที่แปลกๆชอบเหมือนกันนะชอบเป็นเนี่ยจะ วิวมันจะเป็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มต้นไม้ห่างอันนี้ตอนฝึกเขียนโปรเทส อันนี้ที่เขียนในฐานทัพเรือ
อืมไอ้เล็กปะ
เออ ส่งจดหมายส่งจากบ้าน
ฮะ ส่งจากบ้านมาหาที่นี่เหรอ
เออ มันเขียน เขียนลูกน้อง เนี่ยอยากให้ดูอันนี้หมด อันนี้คือข้อมูลที่เป็น ที่เก็บไว้ อันนี้เป็นรูปข้อมูลหุ่นนิ่ง เดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงเนี่ย ดูรูปใหญ่
อ๋อกูจำหุ่นนิ่งอันนี้ได้
เออ อันนี้ก็หุ่นนิ่งรูปนูดที่นอน อันนี้คือ
อืม
การปรับปรุงแก้ไขอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ คือมึงแบบ ไม่ได้วาดเลยใช่ไหม
อันนี้คืออาจจะวาดมาแล้วอันนี้คือมากรองอีกทีอันนี้จะเป็นกรองอีกที ตอนแรกมันมีลาย
อ๋อ เดี๋ยวขอถ่ายรูปลงชุดหน่อยฮะ
สเก็ตเรื่อยๆเออรู้สึกงานจะออกยังไม่ห่อด้วยต้องแก้ นี่ก็ยง อีกรูปหนึ่ง ไปดูก่อนเนี่ยคิดว่ามีเวลา อันนี้จะเป็นที่หมอก ชุดดอกไม้
อันนี้เยอะมาก
ฝึกสมาธิไปด้วยจริงๆ
อืม
ไปทำอะไรมันต้องทำให้มัน จริงๆมัน
อืม
บางชิ้นมันก็ได้แค่นี้เวลามันไม่พอมันก็ จบแล้วจบเลย
อืม
อย่างชิ้นไหนก็ได้แค่ไหน
อืม แต่ก็ต้องหาวิธีจบถึงจะ ถึงจะน้อยก็ต้องหาวิธีจบแบบ
คือบันทึกอันอันนี้คือเราจำได้แล้วพออ่านปั๊บ นึกออกแล้วว่ารูปมันอยู่ไง
อืม
เวลาเขียนถ้าเขียนไปอีกมันมันไม่มันไม่ใช่เลย นี่ตอนไปเขียนคลองมะกอกน้อย นี่ก็จะ
อืมเขียนโจทย์คลองอะเหรอ
คือไปเขียนไม่ตอนนั้นไปเขียนเอง งานที่อยากไปเขียนก็ไปหาเวลาไป เนี่ยชุดที่ได้มาจากชุดนั้น
อืมไปเขียนทีก็ได้เขียนได้หลายรูปนะ
บางครั้งก็เนี่ย
คือ
บางครั้งก็นั่งรถไปเรื่อยๆอ่ะ
อันนี้เขียน นั่งรถแล้วเขียน
รถเมล์รถเมล์ติดตรงแถวสวนสุนันทา
อ๋อแล้วก็มีคนนั่งอยู่ข้างนอก
เออ เอสน่ะสวนดุสิตหรือสวนสุนันทาไม่แน่ใจ
เหรอ
ตรงนั้นอ่ะแต่มีร้านเย็บผ้าเย็บผ้าอยู่
ป้านั่งเย็บผ้า
เออ เก็บเป็นข้อมูลวันหนึ่งคงจะ ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างแล้วก็มีปะปาย
อืม
ส่วนใหญ่ เก็บ
อืม
เยอะอยู่เก็บ มีอยู่หลายเล่มรู้สึก
อันนี้แค่สองเล่มใช่ไหม มีทั้งหมดกี่เล่ม
ประมาณสามสี่ เขียนเล่มเล่มหนาเล่มบางมันก็ปะไป
อืม
อ๋อ
พวกนี้คืออะไร
ชุดนี้จะเป็นชุดเดียวกันหมด
ก็ตอนเขียนหุ่นนิ่งใช่ไหม
เออทำเป็นชุดเลย
นี่แสดงว่าเวลาส่วนใหญ่มึงก็
เวลา
ไม่ได้หมดไปกับอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ก็ได้ออกไปข้างนอก เนี่ยแต่มันเคลื่อนไหวตลอด
อืม มึงไม่มีอะไรแบบกวนด้วยหรือเปล่าแบบ
มันก็มี
คนสมัยนี้ก็จะ มีคอมพิวเตอร์มี
คือ
โทรศัพท์อะไรเงี้ย
อ่ะงั้นก็ประหยัด มันก็โชคดีไป
<laughs>